โอเคทุกคน ว่าวใบไม้ ว่าวใบไม้หัวใจ มาดูกันว่าจะขึ้นไหมทุกคน พร้อมแล้ว
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวกันอีกแล้วทุกคน วันนี้ลมดีมากเลยทุกคน วันนี้บังเอียดมีปิ๊งไอเดียดีๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามมาแลกันเลย บังเอียดคิดไว้ในใจแล้วว่า มันต้องได้มันต้องได้ แต่เราต้องเลือกใบที่ดีที่สุด วันนี้เจะบังเอียดจะมาทำว่าวกับ ใบสกลวย มาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยใบกล้วยด้านหลังของเรา เดี๋ยวแปลงมาเป็นว่าวไป let's go ไปเลยทุกคน เราเข้าไปทางนี้ไม่ได้ เราไปเอาใบกล้วยตรงนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้มันล็อก มาทุกคน มาดูกันว่าจะขึ้นไหม ใบสกล้วย ใบสกล้วย นี่ทุกคนลูกพี่ขอใบกล้วยอีก ใบเดียวพอนี่ทุกคน สวยมากเลยใบนี้ก็สวย ใบนู้นก็สวยสวยทุกใบ โอ้โหเสียไปเลย เดี๋ยวเงยก่อนเลือกก่อนอันนี้ก็สวยมากเลยทุกคนเออใบโพ ใบโพก็น่าจะขึ้นนะเห็นว่า แต่ใบกล้วยนี่มึงเห็นเล็งไว้แล้ว ว่าทำไม่ได้ก็ต้องได้นี่ทุกคน เล็งไว้แล้วทุกคนเราทำใบจิ๋วก็พอนะ นี่ถ้าเราทำใบจิ๋วอันนี้มันสวยไหม สวยทุกคนเอาไปก่อน แต่ว่าอันนี้น่าจะสวยกว่าไงนะ เมย์ก็เห็นมาแล้วโอ้โห โอเคหวานเจี๊ยบทุกคนสวยลงไป แต่ว่าใบโพนี่น่าจะสวยกว่าเราเอาใบโพนี้ไปรักกันดีกว่า หวานเจี๊ยบ ไปทุกคนไปดูกันว่า ใบโพกับใบกล้วยอันไหนขึ้นดีกว่าจัดไปจริงเป้ง ทุกคนวันนี้เรามาหาใบไม้ไปตามว่าวกัน มาดูว่าจะขึ้นไหม ไปกันเลย มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ใบนี้มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะทำใบนี้ก่อน ใบกล้วยเราทำทีหลังนะ เพราะบางเหียดแลตรงแล้วใบนี้น่าจะได้ผล ใช่ไหมทุกคน นี่ถ้าเรามัดแบบนี้เราว่าไงว่าน่าจะขึ้นเลยนะ ใช่ไหม มัดตรงนี้ ขึ้นได้ไงมาดูกัน วิธีแรกเราต้องตัดตรงนี้ออกก่อน หรือว่าเราไม่ต้องตัด ตัดดีกว่า โอเคตัดออกไปแล้วทุกคน แล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ พอเราได้ลักษณะนี้ใช่ไหม เราก็ตัดส่วนที่เราต้องการออก เอ้ยส่วนที่เราต้องการไว้แล้วก็ที่เราไม่ต้องการออก ให้อะไรบางอย่าง นี่คน แต่บังเอียดไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันนะสองกวางอะ เพราะว่าใบไม้ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้ว แต่ถ้าเราตัดให้มันเท่ากันมันก็เท่ากัน <coughs> มันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะ <coughs> ไม่สวย ไม่สวยไม่สวย นี่ดีกว่า โอเคนี่สวยกว่า เป็นหัวใจเลยทุกคนดูโอ้โหเดี๋ยวเราแต่งให้แต่งให้สวยเลยนะ ถ้าเราแต่งสวยนี่คือเป๊ะเลย ว่าวหัวใจ จากใบไม้อ่ะ เฮ้ย ทำไมตัดไม่ไม่เท่ากันวะ เท่ากันทุกคน มันตัดอยู่ข้างเดียวว่าทำไมไม่เท่ากัน โอเค รอบนี้เนี่ยสองข้างแล้ว ตัดแต่ง นี่ เป็นไงโอ้สวยมาก แต่ว่าพอตรงนั้นขาดมาไงก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างไร ทีนี้เราก็เอาวันนี้มาทาบ ด้านหลัง ซึ่งเราจะบนด้านหน้าแต่ถ้าเราไปบนด้านหลังมันนี้ไม่ได้เราต้องบนด้านนี้ เดี๋ยวบังเอียดหาไม้มาทาบ ดูนะทุกคนนี่คือเป็นลักษณะนี้นะ แต่ว่าข้างล่างนี้บังเอียดเดี๋ยวส่งก่อน มันยังไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ใช่ข้างล่างนี้ไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่ เราจะทำให้มันเท่า ถ้าเราใช้มีด มันก็จะดีมาก แต่เราใช้กรรไกร เพราะมีด โอเค ซึ่งรอบนี้เหมือนจะดีกว่าเดิมเป็นหัวใจทำจากใบไม้นะ มา เดี๋ยวมันจะหาไม้มาทาบตรงนี้ เราก็เอาไม้กวาดเหมือนเดิม เลือกอันที่นวลที่สุด มา อย่าเอาอันเก่งๆนะทุกคนมันจะไม่ขึ้นนะ อืมเดี๋ยวแล้ว อันที่นวลแล้วก็ ค่อนข้างจะยาวๆนิดนึง น่าจะได้นี้น่าจะได้ โอเค โอเคทุกคน นี่ โอเค บังเอียด เชื่อว่าถ้าเราติดกาวมันจะไม่ชับ เพราะเราต้องทิ่มแบบนี้ เราใช้ ลักษณะในการ สานนะทุกคน เจาะรูไปเลย เพราะว่าถ้าติดกาวนี้มันไม่แน่ใจว่ามันจะชับ เราใช้ลักษณะในการเจาะรูไปเลย แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย มันก็จะเป็นรูนิดนึง แต่ว่าเราลองดูไปก่อน ถ้ามันไม่ดีเราก็ค่อยทำใหม่ แต่เห็นมั่นใจว่า มันน่าจะดี แต่มันก็ น่าจะแหก โอเคตอนนี้เราก็ได้ ปีกมาแล้วทุกคน แต่มันไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหม โอเคในเมื่อเราได้ปีกมาแล้ว เราตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก โอเค แล้วเราก็มามัดสายอกกัน แล้วเราจะไปทดลองกันเลย มาดูกันว่า มันจะขึ้นไหมทุกคน Let's go โอเคทุกคน ว่าวใบไม้ ว่าวใบไม้หัวใจ มาดูกันว่าจะขึ้นไหมทุกคนพร้อมแล้ว พร้อมทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นนะทุกคนเออเอ้ยขึ้นดีๆแต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้ ทุกคนเอ้ย ขึ้นได้พลือ เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวจะบนสูงๆให้ดู ปั๊บแป๊บนึงทุกคน นี่ทุกคน ขึ้นดิลูก มันต้องขึ้นโชว์แล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเริ่มลงไปไหนวะ ปั๊บเข้าไป ไหนไหน โอ้โหโอ้โห มันเหมือนจะขึ้นนะทุกคนดู แต่ลมมันไม่ค่อยดีนะทุกคน อืม แบบนี้ก็เรียกว่าขึ้นไหมทุกคน มอบเข้าไป มอบเข้าไป ลงมาที่ลูก ออกมาแล้วทุกคนลงมาแล้ว โอ้โหลงมาแล้ว มาแล้วลูกโอ้ลงมาแล้วลูก อือหือ มันหมุนอยู่ทุกคน มันไม่ได้เรื่องทุกคน เยี่ยม โอเคทุกคน สรุปว่า ใบนี้ไม่ค่อยดีทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้ามึงจะมาทำว่าวกับใบก้านกล้วยให้ดู มาดูว่าจะขึ้นดีกว่าอันนี้หรือเปล่า ส่วนตัวนี้คอมเมนต์มาดูว่ามันเป็นอย่างไรคนแล้วก็แชร์และตามและก็เพื่อนจะไปจริง